สวัสดีครับ พบกับแอดแมน ตักสิลานะครับ ในการเล่าเรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งเชื่อว่า เอฟ ซี หลายท่านคงจะทราบดีนะครับ ในเรื่องของผลของการกระทำว่าใครที่ทำสิ่งใดกับเรา เขาย่อมได้รับสิ่งนั้น โดยที่เราไม่ต้องเดือดร้อนนะครับ เอฟ ซี เห็นภาพหน้าปกที่แอดนำขึ้นมา เป็นส่วนประกอบของการนำเสนอเรื่องเล่าในวันนี้นะครับ จะเห็นว่า เป็นภาพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ทรงประทับนั่ง ขัดสมาธินะครับ หรือนั่งสมาธินะครับ อยู่บนฐานดอกบัวนะครับ อยู่บนสระและมีดอกบัวสีชมพูลายรอบ ส่วน ตรง ด้านบนพระเศียรหรือข้างพระวรกายมี รัศมีเปล่งออกมานะครับ ถ้าเปรียบเทียบอย่างหนึ่งก็เสมือนความร้อนนะครับของไฟ ด้านหลังนั้นมีต้นไม้ ใบของเขาเหมือนโดนไฟเพลิงนะครับ ทำให้เขาแห้งนะครับ เห็นเป็นแห้งแล้วก็มีสีน้ำตาล เหมือนต้นไม้นั้นกำลังจะตายลงไปนะครับ พระรัศมีที่เปล่งออกจากพระองค์ท่านนั้นนะครับ เป็นรัศมี นะครับ ของการต่อสู้สิ่งชั่วร้ายนะครับ ที่มาทำกับเรา เปรียบเสมือน เป็นพลังเพลิงนะครับ ที่กลั้น ไว้นะครับ อยู่ข้างๆพระวรกายนะครับ แต่พระองค์นะครับก็ยังนิ่งอยู่แม้ว่ามีความร้อนนะครับ มากขนาดไหนนะครับ เปรียบเทียบคนเรานะครับ ก็เหมือน ประสบการณ์ของ เอฟ ซี หลายท่านที่เราเคยเจอคนด่าคนว่า คนทำร้ายเราต่างๆนานานะครับ รวมถึงแอดเองนะครับ ตอนแรกนะครับที่แอดโดนคนว่าคนวิจารณ์นะครับ ทั้งในเรื่องการทำงาน เรื่องชีวิต เรื่องความเป็นอยู่ของเรา เราคงรู้นะครับว่าปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวไกลมากขนาดไหน ผู้คนจะดูมีปัญญานะครับ ในยุคโลกาภิวัตน์มากเพียงเท่าไหร่นะครับ แต่คุณธรรมจริยธรรม ก็สวนทางกับความเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้นนะครับ ยังมีคนหลายคนที่มีความอิจฉาริษยา มีความโกรธความแค้น ที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่าตนเองนะครับ แล้วแสดงออก ต่างๆนานา ทั้งในเรื่องของพฤติกรรมการกระทำนะครับคำพูด ที่เป็นไปในเชิงลบนะครับ ตอนแรกๆนะครับ แม้กระทั่งอยู่ในที่ทำงานเอง แอดก็รู้สึกว่าร้อนเนื้อร้อนใจ กังวลกระวนกระวายไปกับคำพูด คำวิจารณ์เหล่านั้นที่เขามาวิจารณ์เรานะครับ หรือบางคนเข้ามาสนใจชีวิตเรามากเกินไป มายุ่งมาก้าวก่ายเรา เราก็รู้สึกโกรธรู้สึกแค้นรู้สึกไม่พอใจนะครับ ตอนแรกๆที่แอดเจอนะครับ และเชื่อว่า เอฟ ซี หลายท่านคงจะเคยเจอเหตุการณ์เดียวกันนี้นะครับ ก็บางทีเราก็แสดงความโกรธตอบ โดยที่ไม่ยับยั้งชั่งใจนะครับ แต่สังเกตดูนะครับว่าถ้าเราโต้ตอบกลับไป เราจะรู้สึกว่าเราเองก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำกับเรานะครับ เราอาจจะคิดว่าเขาสะใจนะครับ เขาสบายใจที่เห็นเราโต้ตอบเขานะครับ มันก็เหมือนเราลงไปเล่นในเกมของเขานั่นแหละนะครับ มันก็เหมือนเราลงไปรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่จริงๆแล้วนะครับ เมื่อเจอบ่อยครั้งบ่อยครั้งเข้านะครับแอดสังเกตดูแล้วว่าเวลาเราโต้ตอบกลับไปเนี่ย ใจเราก็ไม่สบายด้วย กายเราก็ไม่สบายด้วยนะ บางครั้งถ้าโต้ตอบกลับไปด้วยความรุนแรงกัน ก็อาจจะมีปากมีเสียงมีการกระทำที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ ลดยกระดับความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งแอดเองก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวทางนะครับ ก็เลยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่เราได้โต้ตอบเข้าไปแล้วเรากลับมาทบทวนว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์เลยนะครับ แถมยังทำให้สารอะดรีนาลีน ซึ่งเป็นสารพิษทำร้ายร่างกายเราหลั่งออกมา แทนที่จะหลั่งเอนโดรฟินคือสารแห่งความสุขนะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนนะครับ วิธีการฝึกความอดทน แรกๆต้องเรียกว่าใช้ฝึกความอดทนเพราะเป็นการฝืนไม่โต้ตอบในสิ่งที่เราไม่พอใจนะครับ แม้ว่ามันจะร้ายแรงขนาดไหน แต่แรกๆก็ยากมากครับ ทำยากมาก รู้สึกว่าเหมือนเขายังสะใจเราอยู่นะครับ เราทำยากมาก แต่พอทำไปทำมาความอดทนเริ่มมีมากขึ้นนะครับทำไมต้องใช้ความอดทนนะ เพราะว่าตอนแรกเรายังไม่สามารถทานกับคำพูดการกระทำร้ายๆที่เราได้รับได้พบได้เจอ บางทีเราคาดหวังกับอะไรมากเกินไป แต่ทางตรงข้ามเรากลับถูกทำร้ายเนี่ย นี่เจอบ่อยมากนะครับ จนแอดเมื่ออยู่ในความอดทนได้แล้วจึงเริ่มปล่อยวางนะเรียกว่าอุเบกขานะครับ เรียกว่าอุเบกขานะครับ มีการปล่อยวาง